หนูเคยดมกาวป่ะมันบอกว่าถ้าดมแล้วมันจะแปลงร่างเป็นโงกุลเลยดมปุ๊บนี่มีพลังขึ้นเต่าออกมาเลยเนี่ยยังโหดเลยเนี่ยลองหรือเปล่าเราอะลองไหมเดี๋ยวพี่ส่งไปให้กาว
ว่าแล้ว
สาม เค อะ
เอากาว ที โอ เอ บ้านผมไปอะ
กาวบ้านไหน ยู ดี เอ ว่านั่นมันสี
<laughs>
เออ
จริงว่ะสมอง Windows เอ็กซ์ พี
เรากำลังเรียนจินตนาการเราจะได้
ในนี่มีเอ็มโฟร์นะ
พี่คุณ
สูงๆไงเออมึงนี่ก็พูดมากน้อยหนู
จะ
พูดทั้งเกมเลยว่ะ
<laughs>
สุดยอดเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปเป็นนักพูดนะวันหน้าเนี่ยแล้วก็ดมกาวโชว์อะ บักพี่บ้าได้ยินมาดิ
โดดประมาณนี้
พี่แยกเนี่ย
ได้ยินแล้ว
ได้โดดประมาณนี้ไป
ก็ว่าอยู่ลูกพี่เงียบ
ได้น่าจะได้อยู่
ตรงเนี้ยโดดตรงเนี้ย
เอาเลย
โดดอีหยังอะโดดอีหยังอะ
มีความเป็นไปได้สามเปอร์เซ็นต์
โดดอะไรไอ้หนูเดี๋ยวพี่โดดเองตามไว้ระดับเทพเจ้าดาวเดเมเขาจะโดดยังไงดูไว้
เออ
เออมาโดดมาเดือดอะไรนี่
<laughs>
เบิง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 เปิดโปรมายี่สิบบาทแล้วเนี่ยมาดงมาโดดอะไรเนี่ยลงไปในตายทั้งแมปคอยดูเลยเนี่ยยิงนัดเดียวเท่านั้น
เก็บแล้ว
เออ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 
ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
เออใจเย็นแหละใจเย็นนะ ปกติพี่อยู่ดาวดาเมกไงพี่ก็ยิง
ใช่
รหัสหลักครับ
อย่างนี้แหละ
นิสัยน่ารักมาก
อ่างมันก่อน
<laughs> กี่ปีแล้วเนี่ยเราเนี่ยเล่นเล่นเป็นไหมเนี่ย
อย่าพึ่งนะครับรหัสหลัก
เล่นเป็นไหมเนี่ยเราเล่นเป็นไหมเนี่ย
ผมเล่นเป็นฮะ
เอ้ยยะเกมสองสี่สี่หกไอ้ยะ คืออะไรสองสี่สี่หกวันเกิดบิดามารดาหรือว่าไง
เปล่า
บอกหนึ่งวันวันเกิดวันเกิดพอวันเกิดเมย์
นึกอะไรไม่ออกพิมพ์ไปมั่วๆนี่แหละ
เอ่ อ
เออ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 
สร้างที่เห็นบ่มีเด้อ
โคตรแจ่มเลยครับลงมาแทนที่จะได้ปืนได้กระเป๋าสามว่างั้น
อ๋อ เอาได้ยังมึงเอารถหน้าบักกันนี่มึงก็บอกดูเลยว่าเอาจากบากกันนะจุเอาไม่ได้นะจุเอาไม่ได้นะขันเขียววะโอ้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 เออ
โอ้
ไป
ความโหดอะ เล่นในห้องครัวบอกว่า เอ้ยหนูเล่นไหนไหนเนี่ย
อะไรฮะ
เล่นไหนไหนแล้วเข้าไปยังไงอะ
เล่นในคอมฮะ
แล้วเข้าไปยังไงในคอมอะ
ก็
เอาเอาเอาไปบ่เป็นวะ
<laughs> อ๋อ
เออ
ผมไปไม่เป็นเลยพี่
อย่างนั้นแหละหนูมันคนละระดับระดับดาวดาเมกนี่เขาพูดอย่างนี้เขาตอบปั๊บเลยนะสั้นๆเลยรวย้
ไปไม่เป็น โอ พี่
วะ
ระดับผมนี่ระดับผมนี่
เออ เออ
เล็กหน่อยบ่
ชาติถึงมันจะมาตอบได้อีกที
เออเออเออระลึกชาติเลยว่ะเออเออ
ใช่ ไอ้ วี เอส เอส
บักเด็กเว้นนี่
ได้แล้วบ่เพื่อน
แล้วก็ไม่มีกระสุนอะไรเลยด้วย
เออไม่มีกระสุนอะไรเลยด้วย
อะไรเป็นสิ่งที่เวสกูดมาก
เวลิกูดมากมีเวลิกูดพร้อมปะ
เอ็มสิบหกข้างบนบ้าน
โอ้บอกภาษาอังกฤษได้ด้วยวะ
ไอ้ยา
ไปครับหาหารถไปเมืองอื่นดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
อืมเดี๋ยวเราไปเมืองดีกว่านำเลยเพื่อนเดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผมตามผมผมเล่นไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวผมตามเพื่อนนำเลยนำเลย
เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนเมือง ผมก็เล่นไม่เป็นครับ
อะไรไม่เป็นแล้วมาเล่นทำไม
ศูนย์แปด
ไม่ค่อยเก่งเล่นไม่ค่อยเก่งครับ
เออต้องบอกว่าเล่นไม่ค่อยเก่งถ้าเล่นไม่เป็นมาเล่นทำไมใช่ไหม
เออ
เออใช่ไหมไอ้หนู
ผมก็แปลกใจ
<laughs>
เออพี่ก็แปลกใจเหมือนกันไอ้หนูมันคนบ้านไหนวะ
ใช่ฮะ เป็นคนอ่า
คูณสามบ่
จำจังหวัดตัวเองไม่ได้แล้วเอ้า
อ้าวจำจังหวัดตัวเองไม่ได้ว่างั้นวะ
ทำ
เฮ้ยมีมีมี
บอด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  เนี่ย เป็นไงหนูความคมอ่ะเป็นไงคมป่ะ
เอ้า
ผมมาก ผมจะจัด
ผมจัดจัดไอ้หนูเคยดมกาวป่ะ
เฮ้ย
เคยดมกาวป่ะไอ้เบอร์สามมันดมทุกวันเลยนะเชื่อพี่ป่ะ
ผมไม่ได้ กาวมา
เออ เออ
มันบอกว่าถ้าดมแล้วมันจะแปลงร่างเป็นโงกุลเลย
เออ
เคยดูดราก้อนบอลอยู่ใช่ป่ะดมปุ๊บนี่มีพลังขึ้นเต่าออกมาเลยเนี่ยยังโหดเลยเนี่ยลองหรือเปล่าเราอะลองไหมเดี๋ยวพี่ส่งไปให้กาวสามเคอะ
มังกรแล้ว
โอ้โห
<laughs> ของดีนะนครพนมเลยนะสั่งทำมาจากนครพนมเลยนะเนี่ย
เอ
เอาป่ะหรือหรือเราจะเอาแบบแช่เย็นเนี่ยแช่เย็นอะกาวแช่เย็นอะ ตัดออกมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ดมวันละนิดวันละหน่อยอะ เคยป่ะเราอะต้องลอง
เอากาว ที โอ เอ บ้านผมไปฮะ
กาวบ้านไหนยูดีว่านั่นมันสี
<laughs>
เออ
จริงว่ะ สมอง Windows เอ็กซ์ พี
เออเอออยู่อยู่อยู่ปอไหนแล้วอยู่ปอไหนแล้วเราอยู่ปอไหนอยู่ปอไหนแล้ว
ประมวลผลไม่ได้ ประมวลผลได้ ปห้าแล้วฮะปห้า
อ๋อปห้ามีมีอันนี้เลยยังเอออะไรนะไอ้หน่อไม้ใครหน่อไม้รู้จักไหม เอาเอาง่ายเคยกินหน่อไม้ไหม
เคยกินเคยกินฮะ
อ๋อเคยกินหน่อไม้อยู่ใช่ไหม
โอ้ยเขารถฮอกมี
Enemies ahead!
เตรียมตัวปะทะไอ้หนูจะได้โชว์ผลงานแล้ว
ฮะ จัดไปวัยรุ่น
อืมจัดไปวัยรุ่นจัดไป
มีนั่งอยู่
ไว้ เอ้ยล่างล่าง
เฮ้ยมันมันอยู่ โอ้โหมา
กระโดดกบแทบไม่ทัน
Enemies ahead!
ตีบนบนตีบนหมด
ตีบนตายตีบนตายเดี๋ยวตีล่างตีล่างเก็บของเก็บของก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเด็กน้อย
เอา
บ้าเปล่า
มันเปรี้ยววะพี่น้อง
เอ็มโฟติดคูณแปดได้ไหมเนี่ย
เด็กมันเปรี้ยวเด็กมันเปรี้ยว
ต้นแปด
บ้านหลังมัน แล่นอยู่เห็นปะเว้ย
Enemies ahead!
สวยคมๆเลย
โอ้
ลาดครับ
ยิงไม่ทันเลยอะ
อ่ะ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 
คมเกิน
คูณแปดนะพี่
มี scope แต่ไม่มี
เบอร์สามผมขอคุณแปดเอาเรื่อง
มี scope แค่
ที่ไหน
ขอคูณแปดหน่อยของผม
เอาเรื่องอีกแล้ว
โอ้ยทีมไผ่
ได้แล้วนะ
คูณแปดผมคูณแปดผมเพื่อนผมมาให้
ทีมไผ่ไปเลยเด้อ
จำได้
ผมเนี่ยคุณจะไปลักของผมไปได้ยังไงคุณบ้าเปล่า
I got supplies.
เออ
เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายเลยเนี่ยมาเอาของผมไปเนี่ย
นี่เนี่ยคุณแปดอยู่ด้านล่าง
อยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> คูณสี่คูณสี่คูณสี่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 เคยเอาป่ะ
ลงไปหากบแล้วมั้ง เออ thank you
ไอ้หนูทำไมพูดเพราะจังเลยพูดพูดเพราะเหรอรู้จัก
ที่ตำนาน
พูดเพราะเหรอ
นักคอมป่ะ
จากนะพูดเพราะแบบไม่สุภาพอะ
เพราะมาก
เออพูดเพราะเหรออะไรเงี้ยเออ
นักรอบอะ เพราะแบบไม่สุภาพอะ
เออเออไอ้หนูยังพูดเรื่องกาวไม่เสร็จเลยจะเอาป่ะเอาที่อยู่มาเดี๋ยวพี่ส่งให้
ไม่
เออ เดี๋ยวพี่อัดแห้งไปให้เลยเราดมวันละนิดวันละหน่อยพี่บอกเลย
เออ
โอ้โห
ว่าสุดยอดปล่อยพลังขึ้นเต่าได้แน่นอน ถุงไม่ต้องไปซื้อนะพี่ส่งมาให้แล้วมากับไอ้นั่นหลอดนั่นแหละ เหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
เรากำลังเรียนจินตนาการเราจะได้
แต่นี่มีเอ็มโฟร์นะ
พี่คุ้นๆจังเลย
สูงๆไง
Marked an enemy's death crate.
บอกเบอร์ชีเก็บน้ำมัน
เออเราเรียนอยู่นี่เราถ้าเรา
เสียงพี่คุ้นๆมาก
คุ้นอะไร
<laughs> พี่คุ้นมาก
ไอ เองไปเรียนอยู่นี่เองสั้นไปสักฟืดหนึ่งอ่ะเองจินตนาการล้ำเลิศเลยแบบบวกลบคูณหารนี่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้อาจารย์สอนเลยพี่บอกอ่ะ ปั่นเด็กน้อยเล่นไปแต่เพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยจะพูดเรื่องหน่อไม้ยังไม่เสร็จเลยเราเคยกินหน่อไม้ไหมล่ะ
<laughs>
หน่อไม้เคยกินไหม
เคยกินฮะ
เออแล้วแล้วเวลาที่ปอกเปลือกออกมามันจะมีขนขนนะรู้จักก็ป่ะ เขาเรียกว่าคายหน่อไม้นั่นน่ะมันจะเป็นคลายคายขนขนนะมันจะเป็นขนเส้นเอออ่อนๆนะเส้นสีแดงแดงม่วงๆนั่นน่ะ
อ๋อ
เออพี่ก็เลยถามว่าของเองขึ้นหรือยัง
อ๋อ
ปห้านี้น่าน่าจะไม่มีใช่ไหม น่าจะล่อนๆอยู่นะ อ่า
<laughs>
<laughs>
มีไหมมีไหมเราเดี๋ยวได้เปิดเปิดดูได้เปิดดูตอนนี้ได้มีไหม
อะไรพี่
เอาก็ขายหน่อไม้ไหนโอ้ยเนาะ ถามตั้งนานนึกว่ารู้เรื่องไหม เออเป็นเรื่องธรรมดา
ไปไปโฟกัสที่ศัตรูดีกว่าตอนนี้มันเหลือสิบเจ็ดคนละ
อ่ะ <laughs> อยู่ฉะเชิงเทรานี่อยู่อำเภออะไรพี่ก็อยู่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
บางประกงฮะ
เป็นบอกเป็นละ
เฮ้ยใกล้ๆกันเลยพี่อยู่บางปะดุกอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฟางกระดุก
บางปะดุก
เฮ้ยย่าจะโดดทำไมล่ะนั่นน่ะ
พี่ไม่มีบางประยุทธ์มั่งเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยยาบางประยุทธ์ก็มาว่ะ
พูดเล่นพี่พี่
ไม่หานนะไม่หานนะ
พี่ พูดเล่นพูดเล่นพี่
ไอ้หนูไปเรียนนี่ได้ไปชูสามนิ้วเขาป่ะ
ไม่ฮะ
เลยไม่ต้องชูสามนิ้วไอ้หนูชูนิ้วกลางอะเท่สุดแล้ว
นิ้วเดียวเลย
เออเออเออ
พี่วงมันบีบแล้วนะพี่
มีคนมามีคนมา
โอ้ยไม่ได้จริงเลย
โดนรถตัวนั้น
พี่เฮ้ยเอา เอา เอาว่ะเฮ้ยประวัติศาสตร์รอบแรกของผมที่ผมเก็บบอตตี้
กูนี่ใคร มัน
ใช่เหรอ
ผมไม่เคยเก็บบอตตี้อย่างนี้เลยนะ
พี่ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
จริงๆพี่
หมดตีอย่างว่ากูยิ่งตัวหนึ่งบักตีบัก
ไม่ขับตัวรถตัวนั้น
ผมขึ้นไหมเนี่ย
บักเลี่ยงของมันเนี่ย
ผมเล่นโยกากนะพี่
ในดอก
เนี่ยเนี่ย
ผมเล่นบุ๊กแต่แต่มันกาก
ไปโคตรเสียเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้หนูยิงหมดตีเลยว่ะไอ้หนูเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเปิดโป๊เปล่าวะเนี่ย
พี่ไปดอกโคตร
ผมไม่เปิดพี่ผมแค่กดไปที่อ่าโปรล็อกหัวมั่งอะไรมั่งพี่มันมันไม่เปิดโปรพี่ไม่เปิดโปร
ใช่เปล่าเนี่ย
มันบอกอย่างของมันว่ะ
คือผมไม่เปิดโปรเลยพี่
รถใส่ได้ปะ
ใจเย็นครับรหัสรหัสหลักครับใจเย็นครับรหัสหลัก
เฮ้ย
เฮ้ยรถมา
มีคนมา
มีรถ
อ้าว
กูหาขวบกูตื่นเหมือน
อ้าว คนเดียวเหรอ
<laughs>
<laughs>
ล้อแตกไปข้าง
เด็กคนนี้มันใจมันได้ว่ะ เด็กน้อยแม่งเปรี้ยววิลีว่ะเด็กน้อยเปรี้ยวว่ะเฮ้ยหนูมันเปรี้ยวว่ะหนูมันเปรี้ยวว่ะ
เอ้ยไปได้
เอาเรื่องเอาเรื่องเก็บหมดปี้เลยเมื่อกี้เอาเรื่องเนี่ยนี่
ไม่ ผมไม่ได้เปรี้ยว
ไหนมักลาย
มันมันแค่ฟุกพี่มันแค่ฟุก
โอเคโอ้สุดยอดสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะตบมือเลยตบมือเลยแปะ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 
ไปจอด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 
เฮ้ย
มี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 ตัวมีตัว
ไม่ยังล่ะ
อ้าว
เออระวังงูนะหนู
เนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้
ถ้ากลัวงูมันกลัวหมามากกว่า
เอออย่างวะ
มันน่าจะไม่กลัวหมาหมาเห่าหรอกมันกลัวหมากัดมากกว่า
เออเออเออ เออ
โอ้กระตุกครับพี่
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
อยากไปงานขาวดำ
งานขาวดำคืองานงานอะไรหนู
มันเป็นงานสีขาวกับดำแฮะ
ไม่รถเปลี่ยน
เออเอาเอาเอาพูดเองเล่นเองก็ได้ปะ ไอ้หนูบ้านเป็นตลกป่ะ
มันเป็นสไตล์ผมอยู่แล้ว
ขอผมขอเอ็ด
เออมันว่าอย่างของมันว่ะ
ไอ้ ปาระเบิด
น่าจะตาฝาดโอ้
กูงงอย่างของมัน <laughs> ไอ้หนูอยู่บางปะกงอยู่อยู่บ้านอะไรอยู่ตำบลอะไรหนู
ตำบลสองคลองครับ
สองคลองโอ้ยพี่ก็อยู่ใกล้ๆไงเองแหละพี่อยู่สี่คลอง
เออ
แฟนพี่อยู่ห้าคลองยายพี่อยู่หกคลองตาอยู่แปดคลองอ่ะแม่อยู่เก้าคลองพ่อก็อยู่สิบ ใกล้ๆกันหมดเลยพี่ละแวกนั้นเนี่ยว่ายน้ำมาหากันเอา <laughs>
เฮ้ยพี่ พ่อผมก็อยู่พ่อผมก็อยู่สิบคลองเหมือนกันนะสิบสองคลองพี่
อายา เออเออเออเฮ้ยใกล้แม่พี่เลยว่ะสิบคลองอ่ะ
ไปถึงไหม แม่พี่เก้าคลองไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่าเหลือสามสาม
จำได้
บ้านพี่อะสี่คลองตาพี่ห้าคลองยายพี่หกคลองแม่พี่เก้าคลองพ่อพี่สิบ
เฮ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
อ้าวว่าไง
หน้าผมก็หน้าผมเลย
เออนั่นเนี่ยเรียบร้อย
นอนอยู่
<laughs> ว่าไง
<laughs> ว่าไง
ว่าไงไอ้ชายไอ้ชายโดนแล้วไอ้
คิดถูกคิด
ใช่ปะ
อ่า
เรียบร้อยไอ้ชาย
ผมบอกคุณแล
ถ้าเกิดผมไม่ลงรถนี่ผมจะรู้เลย้นะนี่
ว
หัวเราได้ชั่วร้ายมาก
คุณอย่าลงไปคนเดียว ก็ผมเตือนคุณแล้วว่าหมูมันเยอะ
ไม่
น้อง
ผมจะลงมาส่งไอ้
เหลือคนเดียววะ เอาวะ
บ้านนี้บ้านหลังใหญ่อ่ะ
เหลือ
เอาก็นั่นเนี่ยมันมีงูงูมันเยอะพญานาคมันเยอะแถวเนี้ยที่ตมอ่ะ มันมุดตมอยู่
ไอพี่ไม่ใช่พายพญานาคอย่างเดียวนี่น้ำลอยฟ้าพี่น้ำสีฟ้าๆเนี่ยเห็นไหมข้างๆเราเลย
เออ เออเออเออ เออมึงนี่ก็พูดมากน้อยหนู พูดทั้งเกมเลยว่ะ
<laughs>
สุดยอดเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปเป็นนักพูดนะวันหน้าเนี่ยไอ้ทอกทอกโชว์รู้จักทอกทอกโชว์ป่ะเออมกทอกโชว์
ของใคร
แล้วก็ดมกาวโชว์อ่ะ
ของใครไม่รู้อ่ะของใคร
เฮ้ยลูกพี่มีคนเก็บ airdrop เป็นบ่ด่ะแมนหลัง airdrop
ตรงกาโชว์เหรอพี่
ยิงมัน เอามันเอามัน
อามา
อุ้ย
เอาว่ะพี่
<laughs>
เอาว่ะพี่
เออเอาเอา
เอาว่ะ อืม อืม อืม
เออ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 
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เออ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่องนะเนี่ย
เละเป็นขี้เลยครับพี่จังหวะเละ
ที่อย่างของมันวะ
เป็นบัว
เฮ้ยอ่าหน้าตาของเขาสุดยอดจริงๆเลยนี่หน้าตาเด็กน้อยเมื่อกี้นี่เอาเรื่องวะเท่วะเจ้าวะ มีพ่องหาที่บอกขอบคุณครับไปขอบคุณอะไรขอบคุณครับผมนะ
ไม่รู้ว่าอยู่ใส่
งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง